คำเตือนคลิปนี้มีเสียงฝนต้องขออภัยมาณที่นี้นะเจ้าค่ะต้องบอกเลยว่าการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนเนี่ยเป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งที่เราเนี่ยเติบโตมากับมันแล้วก็เป็นการ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าสอนเราหลายเรื่องอย่างไรก็ตามเชื่อไหมว่ามีตัวการ์ตูนบางตัวที่เราแบบเกิดมาแล้วเราก็ไม่เคยเห็นพวกเขาด้วยและแน่นอนว่าวันนี้แหละหมอกก็จะพาทุกคนไปดูกันว่าที่หาดูยากนั้นมีอะไรถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยคนที่หนึ่งครับมีชื่อว่าพาวาเอมอนคือนางเนี่ยเป็นเพื่อนกับโดราเอมอนสมัยศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ก็มีหลายตอนนะที่แบบว่าพาวาเอมอนเนี่ยชอบกลับมาในยุคของโดราเอมอนแล้วก็แบบมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ชอบแบบขี้โมคุยโวคุยเก่งชอบอวดอ้างว่าสมัยตัวเองนี่คือดีอย่างนั้นดีอย่างนี้คือดีเลยประเสริฐศรีทุกอย่างโดยเฉพาะเรื่องของตำแหน่งของตัวเองนี่คือแบบอวดสุดๆไปเลยที่เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าพาวาเอมอนเนี่ยเขาเป็นหุ่นยนต์ที่คอยดูแลลูกชายของนายกรัฐมนตรีในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง นู่นก็เพราะเหตุนี้แหละเลยคือขี้โมเก่งเห็นไหมเหมือนลุงแถวบ้านเลยอะไรอย่างงี้ คนที่สองครับมีชื่อว่าทาดาชิคือทาดาชิเนี่ยปรากฏตัวตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ปี สองพันห้า เป็นเพื่อนร่วมชั้นของโนบิตะก็คือแก๊งของโดราเอมอนนี่แหละแต่ว่าเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างจะค่อนข้างแย่เลยแหละชอบแกล้งเพื่อนแล้วแกล้งแต่ละครั้งนี่คือแบบรุนแรงมากๆคือว่าใจแอนขี้แกล้งแล้วใช่ไหมไอคนเนี้ยขี้แกล้งมากกว่าก็จะมีแบบแกล้งชิซุกะแกล้งซูเนโอะคือแกล้งแต่ละอย่างนี่คือรุนแรงมากคือสุดติ่งกระดิ่งแมวอย่างไรก็ตามนี่คือถึงแม้ว่าวีรกรรมจะหนักหน่วงแค่ไหนก็ตามแต่ว่าก็เป็นแค่ตัวประกอบอยู่ดีนานๆจะเห็นทีหนึ่งอะไรอย่างนี้คนที่สามครับมีชื่อว่าโกดะยาซาสุคุหรือว่าจาบิชิเขาเป็นลูกชายของใจแอนที่มีหน้าตาเหมือนใจแอนมากๆแต่ว่าบุคลิกเนี่ยกลับแตกต่างจากใจแอนอย่างมากคือใจแอนเนี่ยก็คือนางเป็นคนค่อนข้างเจ้าโมโหเจ้าอารมณ์ชอบใช้ความรุนแรงใช่ไหมแต่ว่าโกดะยาซาชิคุเนี่ยเขากลับเป็นคนที่อ่อนแออ่อนด้อยขี้กลัวอะไรไปเรื่อยก็คือแตกต่างจากบุคลิกของพ่ออย่างสิ้นเชิงอย่างไรก็ตามตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แบบนานๆเราจะเห็นทีหนึ่งมีไหมใครที่แบบว่ายังไม่เคยเห็นตัวนี้บ้างถ้าไม่เคยยกมือซิสี่ลูกชายของซูนิโอหรือว่าโฮเนคาวะซูเนกิก็คือเป็นลูกของซูนิโอที่แบบนิสัยตรงข้ามกับพ่ออีกแล้วก็คือซูนิโอเนี่ยเป็นคนที่ชอบอดร่ำอดรวยทำทุกอย่างเพื่อให้เหนือชาวบ้านเขาแต่ว่าลูกของซูนิโอเนี่ยกลับไม่เป็นแบบนั้นซูเนกิเนี่ยเป็นเด็กค่อนข้างจิตใจดีไร้เดียงสาไม่ชอบอดร่ำอดรวยแต่บางครั้งก็มีแอบแซบกับมินิโดราเพราะเป็นหุ่นยนต์ราคาถูกอะไรอย่างงี้ก็คืออาจจะเหน็บเหน็บแซวๆการประมาณนั้นเออแต่โดยรวมก็คือดีอยู่แหละห้าคุณลุงคามินารีโอ้ยเป็นตัวละครที่เราค่อนข้างคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยเพราะว่าบ้านของนางเนี่ยติดกับสนามเด็กเล่นหรือว่าลานกว้างเป็นตัวละครที่เราหลายคนมักเชื่อว่าเป็นคนใจร้ายใช่ไหมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยลุงคามินาริเนี่ยเป็นคนที่ใจดีใจใจอะไรเงี้ยกล้าทำกล้ารับแถมคุณลุงเองเนี่ยก็ยังมีหลานสาวที่แบบน่ารักมากนางชื่อว่ามิซูเอ ก็ถือว่าลุงคามินาริเนี่ยคือโชคดีมากหลานสาวน่ารักอะไรอย่างนี้นะ หก หลานสาวของคุณลุงคามินาริที่มีนามว่ามิสุเอะอย่างที่บอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างน่ารักฟุ้งฟิงคือดีงานดีมาก คือข้างนอกดูดีอะแต่ว่าข้างในกลับเป็นคนที่แบบว่าใจแข็งห้าวมาก เล่นกีฬาก็เก่ง เล่นเบสบอลก็เก่ง แต่งตัวก็เก่ง ดูเก๋ๆ เชื่อแม้ว่าเห็นอย่างนี้ก็ตามเนี่ยก็มีหลายคนพยายามเข้าไปจีบเธอ แต่ว่าจีบไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเธอไม่เอา แต่ว่าคุณลุงคามินาริเนี่ยเธอห่วงเออสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้แต่ชอบแหละ แต่จีบไม่ติดลุงคามินาริเบรกไว้ เจ็ด คุณลุงของใจแอนคือหมอเชื่อเลยว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าความเป็นจริงที่ใจแอนสามารถเล่นยูโดได้เนี่ยก็เป็นเพราะลุงคนนี้นี่แหละไปสอนใจแอนเอาไว้ตอนที่ใจแอนยังเป็นเด็ก แล้วก็เป็นลุงคนหนึ่งที่แบบว่าคอยมาเที่ยวหาใจแอนเนี่ยประจำบ่อยมาก มาครั้งหนึ่งนี่คือแบบต้องทดสอบใจแอนว่าลืมวิชาที่สอนไปหรือยัง คือต้องบอกเลยว่าลุงแบบนี้ก็มีอยู่จริงหรือเปล่าวะ แปด คุณป้าของใจแอนคือเชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยอาจยังไม่เคยเห็นป้าของใจแอนคือป้าของใจแอนเนี่ยเป็นคนที่หน้าตานี่คือเหมือนมีเงื่อนงำตลอดเวลาแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยป้าของใจแอนกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเว้ยคือคุณป้าเป็นคนที่รักในความยุติธรรม ชอบความแฟร์ความเที่ยงตรง เมื่อไรก็ตามที่แบบใจแอนไปรังแกคนที่อ่อนแอกว่าเงี้ยคุณป้าก็จะออกโรงมาจัดการใจแอนคือรวดเร็วทันใจ คือฟังดูแล้วก็เหมือนจะดีอะเนาะแต่ว่าเราแทบจะไม่ค่อยได้เห็นป้าของใจแอนเลย อย่างหมอกเนี้ยยอมรับเลยว่าไม่เคยเห็นมาก่อน เออ เก้า เจ้ามุกูมุกูเนี่ยเป็นสุนัขของใจแอนเป็นหมาเชิญข้างขี้กลัว เห็นแมวก็กลัว เห็นอะไรคือกลัวไปหมดคือเป็นหมาที่ตาขาวมาก ด้วยความที่ขี้กลัวอะไรอย่างเงี้ยทำให้บางครั้งเนี่ยใจแอนไปโกรธอะไรใครมาก็ไม่รู้เอามาลงที่มูกูแต่ว่าเจ้ามูกูเนี่ยกลับไม่เคยโกรธใจแอนเลยด้วยความที่มันรักเจ้าของของมันนะเนาะอย่างไรก็ตามเนี่ยเห็นอย่างนี้นะใจแอนก็รักเจ้ามูกูมากเหมือนกันในบางครั้งเนี่ยใจแอนก็มาขอโทษมูกูอะไรอย่างเงี้ยคือก็เคยเห็นเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นความรักและความสัมพันธ์ที่เราทุกคนควรมีให้สัตว์เลี้ยงเนาะสิบชิรุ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 นะครับเขาเป็นแมวของซูนิโอเป็นแมวที่แบบเหลือเชื่อมากเพราะว่าหน้าตาคล้ายกับซูนิโออย่างมากไม่ใช่แค่หน้าคล้ายนะนิสัยก็เหมือนขี้เก๊กนู่นนี่นั่นรวมไปถึงเจ้าชิรุชิรุเนี่ยเป็นแมวที่ไม่ค่อยชอบใจแอนเพราะว่าหลายตอนด้วยกันที่แบบว่าโดนใจแอนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำอะไรก็ตามใจแอนก็มันจะโบยความผิดไปให้กับชิรุชิรุถึงแม้ว่ามันจะกลัวใจแอนอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าไม่เคยกลัวหมาเห็นหมาเนี่ยกระโดดใส่เลยถึงแม้ว่ามันจะไม่ชอบใจแอนนะแต่ว่าเห็นหมาเมื่อไรเนี่ยชิรุชิรุนี่คือกระโดดใส่เลยคือนางไม่กลัวหมาเป็นแมวที่แบบว่าใจเด็ดเผ็ดมันมากนี่แหละสุดติ่งกระดิ่งแมวที่มานะก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับสิบตัวละครที่เราแบบหาดูได้ยากมากในการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนเอาเป็นว่าหากคุณไม่เคยเจอตัวไหนหรือว่าเคยเจอตัวไหนเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของสิบเรื่องการ์ตูนโดราเอมอนแล้วก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับต้องขออภัยสำหรับเรื่องของเสียงฝนตกแล้วก็เสียงฟ้าร้องด้วยเอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกับหมองด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย